สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 12 มกราคม 68 ครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็จะมีแนวทางตัวเลข5สำนักบนครับพี่น้อง5สำนักบนครับ ก็จะมีเทิงสรุปแล้วก็ ทบทวนครับพี่น้องเนาะทบทวนให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเพราะว่าเลขบนหาสำนักนี่งวดว่างหันธรรมา จับมาคุกเข้ากันครับผม09ครับพี่น้องเนาะเพื่ออาจจะได้ถึง209ครับแต่ว่าย่างหน่อยก็ติด2ตัวบนก็ยังถือว่าดีครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็มาแชร์กันเลย มานำเสนอครับผม นำเสนอ5สำนักครับพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง FC กับเบิ้งเลขเด่นบนของแต่ละท่านครับผมแต่ละหาสำนักนี้ครับพี่น้องเบิ้งเทียบเบิ้งไปน้ำกันครับ อันนี้ก็ว่ากันตามข้อมูลเด้อครับผมบ่ได้ เสียว่าเลขตัวนั้นตัวนี้ครับพี่น้องเนาะก็ต้องเบิ้งตามข้อมูลครับว่าตัวใดชนหลายก็มูครับไล่เลี่ยงกันไปครับ สำหรับในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็จะประกอบด้วยเลขสายบนของพ่อขุนเด้อครับผมเลขสูตรของเพิ่นเอาที่เป็นเลขวิ่งครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้เป็นตัวเด่นมาครับ แล้วก็ของอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมเป็นเลขติดบนของเพิ่นครับก็จะมีทั้ง งวดว่างหันให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งไปน้ำกันครับ อาจารย์สายบุญ แล้วก็ของ เซียนหนองคายครับผมเลขบนคือกันครับ แล้วก็ อาจารย์ที่3ก็จะเป็นอาจารย์ที่4ก็จะเป็น เซียนเขาใหญ่ครับผมอาจารย์เซียนเขาใหญ่แล้วก็ มีเลขอีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะ สำนักหนึ่งก็จะเป็น แนวทางตัวเลขของอาจารย์ แกลงและยองครับผมเป็นเลขติดบนคือกันครับซึ่งก็จะมีข้อมูลถึง งวดว่างหันให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับผม เอาที่เป็นเลขเด่นเลขติดบนของเพิ่นได้อครับผม ซึ่ง เสี้ยนที่เป็นสายบนของเก่ามาเชียร์กับบ่ได้มีซ้ำนี่หรอกครับผมแต่ว่าบางท่านเพิ่นก็ท่านได้ลงให้ อย่างเช่นพี่ประกายหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะครับก็เลยเอาหยิบยกมาหาเซียนครับผม ซึ่งว่าหันก็จะมี เข่า09เด้อครับผมเข่าที่09อยู่ครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ่งไปน้ำกันครับ17 มกราคม 68ครับพี่น้องครับเอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข5สำนักบนครับผม เป็นการทบทวนให้พี่น้องเบิ่งพร้อมครับเก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณ ทั้งหาสำนักหาเซียนเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเขามาแชร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ5สำนักที่เก่ามาแชร์จะนำเสนอกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ก็มาเริ่มที่สายบนครับผมอาจารย์สายบุญครับ เอาตรงเลขติดบนนี่เด้อครับพี่น้องครับงวดว่างหันเป็น706 760ครับพี่น้องเนาะเข้าที่0ครับ วันนี้ลงคลิปไปแล้วครับผม อาจารย์สายบุญเพิ่นได้903ครับ903ก็มาเชื่อจะเอา903นี่เด้อครับผมนี่สำนักแรกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวที่เบิ้งตัวนี้ไว้ครับผม903นี่ครับผมเดี๋ยวจะเอาไป เป็นตัวเด่น ประชันประกบกันครับพี่น้องเนาะ ต่อมาครับผม เซียนเขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะเซียนเขาใหญ่ เอาตัวเด่นนี่นะครับผม3กับ9งวดว่าหันครับผมเขาเก่า งวดนี้จะเป็น2สุดครับพี่น้องเนาะ ตอนแรกเพิ่นให้2กับ3นี่ครับ ก็บ่ทิมเด้อครับผม ล่าสุดเพิ่นมาให้9ครับพี่น้อง ก็จะเอาเทิง2เทิง3เทิง9นี่นะครับผม มาเป็นตัวเด่นของเพิ่นก่อน ครับ สำนักที่2อาจารย์แกลงครับผมอาจารย์แกลงกับ เข้าที่9ครับผมว่าหัน139งวดนี้เป็น806ครับพี่น้องเนาะ ก็จะเอา806นี่ครับผม อาจารย์แกลง พ่อขุน พ่อหันกับมี0กับ7ครับผม0กับ7รู้สึกว่างวดว่าหันจะส้น0นะครับผม0จิมาหลายอยู่0กับ7ครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ ก็จะเอา0กับ8นี่ครับผม เพิ่นได้0กับ8งวดนี้ เอา0กับ8ไปครับ เซียนหนองคายครับผมหันเข้าไปลักลอยเด้อครับผม ครับถือว่าเลขเด่นเพิ่นก็เลขวิ่งเพิ่นบนเพิ่นเดินดีครับพี่น้องเนาะก็เลยเอามา ครับงวดนี้ได้7กับ1ครับผม เอาไปเบิ่งภาพร่วมกันเลยครับพี่น้องบัดนี้ครับที่เอามาสรุปให้เบิ่ง นี่ครับ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมเลขติดบนเพิ่น903ครับ อาจารย์แกงระยองเลขติดบน806ครับแต่ละเซียนนี่เข้ามาตลอดเด้อครับผมถือว่า ก็มีเก็บข้อมูลพร้อมเด้อครับพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่งจะเข้าครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้ามาต่อเนื่องครับผม คือว่าเลขเด่นเพิ่นต้องติด บ่ตัวหนึ่งกับ2ตัวครับผมที่นำเสนอนี่เด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องที่คงจะเห็น ครับงวดว่าหันกับเขาครับผมก้อนนั้นก็มีครับพี่น้องเนาะ อาจารย์สายบุญ903ครับ อาจารย์แกงระยองนะครับผมเลขเด่นบนพี่น้องที่ก็ ติดตามเพิ่นมา 2-3 งวดก็เห็นเขาตลอดเด้อครับผม งวดนี้คือ806ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็อาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม ก็คือเอามาเทิงตัวเด่น2กับ3แล้วก็ ตัววิ่งเก้าเมื่อกี้แหละครับผม2 3 9พ่อขุนสิครับผมว่าหัน0กับ7งวดนี้ได้0กับ8ครับ เซียนหนองคายครับผม7กับ1ครับพี่น้องเนาะครับ ดึงออกมาครับพี่น้องครับผมก็จะมีหลายตัวแน่แต่ว่าก็มาแชร์ก็ เอามาที่เด่นๆครับผม083967ครับพี่น้องเนาะ083967ครับจะเห็นว่าศูนย์นี่ชนกัน ในหาสำนักนี่ชนศูนย์อยู่3สำนักครับผม ครับ ในหาสำนักนี่ครับพี่น้องเนาะ ชนศูนย์อยู่3สำนักครับ นี่ก็ถือว่าศูนย์เป็นอันดับหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง ครับในหาสำนักนี่ได้ครับผม ส่วนที่เหลือก็ถือว่า8กับ3กับ9นี่ก็ถือว่าชน2สำนักครับผม เท่าๆกันได้ครับพี่น้อง8ก็มีของ อาจารย์แกงระยอง กับของพ่อขุนครับผม3นี่ก็จะมีของอาจารย์สายบุญกับ อาจารย์เขาใหญ่ครับ ส่วนเก่านี่ก็จะมีของอาจารย์สายบุญกับ เซียนเขาใหญ่ครับ นี่ครับ แล้วก็ ที่เหลือครับพี่น้องเนาะ6 7 1 2นี่ก็ มีอย่างละ เซียนครับผมบ่ได้ชนกัน ครับแต่ว่าก็บ่ทิมครับพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกันเอาตัวที่ว่าเด่นไปก่อนครับผมคือ0ครับ ชน3สำนักใน5สำนัก ก็เลยเอา0วินไว้ให้พี่น้อง FC เบิ่งครับผมครับ อันนี้ถือว่าเป็นการสรุปตัวเด่นของหาเซียนกับว่าใดเด้อครับผมพี่น้อง FC มักเซียนใดกับเบิ่งครับผมหรือว่าเบิ่งแล้ว เซียนนี่น่าจะประกบกับเซียนนี่เองสิครับผมครับก็ลองเบิ่งเด้อครับผมเมื่อกี้ก็มาเชียร์ก็ให้เบิ่งงวดบางหันอยู่ครับ เนี่ยครับ ก็จะมี 08 03 09 06 07 01 02 ครับผม เอา0เป็นตัวเด่นวินครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับผม เลขสายบน5สำนักครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมครับ ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะอันนี้คือว่ากันตาม ข้อมูลตามสูตรเด้อครับผมแต่ละเซียนที่เพิ่นให้มาครับพี่น้องเนาะ ก็จะเห็นว่า2กับบ่เด่นเด้อครับผมครับบ่เด่นใน หาสำนักนี่ครับพี่น้องเนาะมีเพียงอาจารย์เซียนเขาใหญ่เท่านั้นครับผมที่เพิ่นมี2ครับผมแต่ว่าในส่วนทางน้ำเชี่ยเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเด่น2อยู่ครับผมครับ ครับบ่แน่เสมอไปครับพี่น้องเนาะอันนี้คือว่ากันตามตัวเด่นเด้อครับผมครับ อาจจะเป็น2อาจจะมากสิครับพี่น้องเนาะไปประกบในภายในหาสำนักนี้ก็เป็นไปได้ให้กันเด้อครับผมเพราะว่า ถือว่าเป็นเอาเลขเด่นมาให้เบิ่ง กับเพื่อว่า ในชุดเด่นนี่ประกบคู่กันครับพี่น้องเนาะครับ พิจารณาเบิ่งครับผมถือว่า ในหาสำนักนี่ศูนย์กับมาแรงครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้อง 17 มกราคม 68 อันนี้เป็นเลขบนครับพี่น้องเนาะ5สำนักครับผม มักกะจัดขัดกระพานครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องที่ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมช่วงนี้ก็ถือว่า อากาศเย็นครับผมอากาศเย็นมากครับพี่น้องเนาะลมพัดมาบางพื้นที่ก็ถือว่าลมแรงมากเด้อครับผมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ